ทำอะไรจ๋า
ก็โพสท่าถ่ายรูปไง
โพสท่าถ่ายรูป ไม่ใช่ วันนี้เราเขาให้เรามาตัดใบตอง
ตัดใบตอง
เห็นไหมเนี่ยใส่ชุดอย่างนี้เราก็จะตัดใบตอง
โอเค โอเค เข้าใจแล้ว
อ่ะ ตัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวรุ่งเดือนเจียมบัวศรี
และดิฉันนางสาวทิติการกันแก้วค่ะ
วันนี้พบกับรายการ ภูมิปัญญาพื้นบ้านไทยค่ะ
ค่ะ ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นภาพที่พวกเรานะคะ ได้ไปบุกสวนกล้วยมาค่ะ ได้ไปตัดใบตองมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ว่าแต่เราตัดมาทำไมคะจ๋า
นั่นน่ะสิคะพิมพ์อืม
อืม
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายคะตอนนี้คุณยายกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ทำใบสีลูก
พอดีเลยค่ะ คุณยายพวกเราเนี่ยค่ะ ไปตัดใบตองมาเยอะแยะเลยค่ะ อยากให้คุณยายนะคะ ช่วยสอนพวกเราทำบายศรีหน่อยได้ไหมคะ
ได้ลูก
เออคุณยายคะแล้วบายศรีนี่คืออะไรเหรอคะ
คือใบสีนี่ก็เอาไปทำงานมงคลลูก
อืมงานมงคลแล้ววิธีการทำนี่ลองยกตัวอย่างให้พวกเราดูได้ไหมคะ
ก็ทำอย่างนี้ละก็ทำอย่างนี้เลย
อ๋อใบตองจัดกลีบแล้วก็
เออใบตองเออก็ทำอย่างนี้เลย แล้วก็ประกอบ
อ๋อ
เข้าพาน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะพิมพ์จ๋าว่าชุดมันไปเปลี่ยนกันก่อนดีไหม จะได้มานั่งช่วยคุณยายทำกันเพราะเราเพิ่งไปตัดใบตองมาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่าไหม
ดีค่ะ ดีเลยค่ะ
งั้นคุณยายค่ะขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะ
อ่า
ค่ะขออนุญาตค่ะ
พวกเขาเหล่านี้ ทำไปทำไม คุณเคยรู้สึกไหม เวลาที่คุณเดินผ่าน สายตาที่คุณมอง เสียง ที่คุณได้ยิน คุณคิดอะไร ความสุขส่วนตัว หรือความสุขส่วนรวม แล้วคุณล่ะ โครงการผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม เบต้ายัง อองเทอร์เพรนัวร์
ค่ะพวกเราก็ทำการเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำบายศรีกันแล้วนะคะ
งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะขั้นตอนแรกนี่ทำยังไงคะคุณยาย
ก็สีกตองแล้วลูก
อ๋อฉีกประมาณไหนคะใบตอง
สีกประมาณนี้แหละ นี่
อ๋อค่ะ
เอาอืม นี่สีกประมาณนี้
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฉันเป็นกำลังใจนะคะ
จ้า
ค่ะอ่ะ
โอ้
ฉีกเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
สีกเสร็จแล้วก็เราก็ อืม
อันนี้เขาเรียกว่าดอกพุดปลอมใช่ไหมคะยาย
แล้วก็ทำดอกพุดปลอม
อ๋อค่ะ
เออนี่เขาก็ทำแบบนี้นี่
หมุนให้สวยงามใช่ไหมคะ
หมุนหมุนให้สวยงาม ก็ ตลบตรงเข้ามา
อ๋อค่ะ
ก็ทำเข้าไปเลย
อืมแล้วก็เอาแม็กเย็บ
แล้วตัวเมกอ่ะ นี่เอาแม็กเย็บ นี่
ค่ะ
อืม
ได้แบบนี้แล้วเอาทำไปยังเอาไปทำยังไงต่อคะ
เราก็มาทำอย่างนี้นี่
ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ทำไปเรื่อยๆนี่ก็มาทำอย่างนี้นี่ ก็ให้เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
ก็เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้
สวยเหมือนดิฉันเลยเอาไม่ใช่ต้องบอกเหมือนคุณยายต้องเหมือนคุณยาย
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ พอเสร็จอย่างนี้แล้วเราเอาทำ
เสร็จนี้แล้วก็มาประกอบ แล้วก็มามาประกอบ ประกอบแบบนี้แหละ
ให้มันตั้งขึ้นใช่ไหมคะ
เออให้มันตั้งขึ้นก็
เหมือนท้อง
มีไม้เนี่ย
เอาไม้เสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปนี่ นี่
อืม
แล้วก็ประกอบแบบนี้แหละ
อันนี้ต้องทำกี่ชั้นกี่อันคะคุณยาย
แล้วแต่ สามก็ได้ ก็เอาไม้เสียบ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าบายศรีอะไรคะคุณยาย
เราเรียกว่าบายศรี ทำเป็นมงคล
งานสมรสงาน
อ๋อ
งานสมรสงานบวชก็ได้
บวชอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อค่ะ เอาไว้ใช้ในงานมงคล
แต่ ก็ใช้ในงานมงคล
เมื่อคุณพิธีการจะแต่งงานก็มาใช้บริการของคุณยายดีไหมคะ จะแต่ง
ค่ะ
ดี
กับใครดียังไง
ดีดี
<laughs>
มาเลย
คุณยายบอกดี
เก่งว่าอีกนานค่ะคุณจ๋า
ระวังเพื่อนตัดหน้านะคะ
เนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่
อ๋ออันนี้ตัวเล็กกว่าตัวที่แล้ว
นี่ ตัวเล็กกว่าตัวที่แล้วนี่ นี่ก็ใส่ระหว่างนี่เลยเนี่ย นี่นี่
อ๋อค่ะ ก็จะสลับกัน
สลับกัน
สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณพิมพ์
ใช่ จะว่าไปวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะเนี่ย
นั่นสิคะส่วนใหญ่จะเป็นของใบตองซะมากกว่าอ c เซสซอรี่ที่เหลือก็
ใช่
อืม
เราสามารถซื้อหาได้นะคะ
อืมเช่นไม้ลูกชิ้นแล้วก็เอามาทำใหม่อ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้ออะไรเลย
อันนี้ถ้าเราไม่ใช้ไม้ลูกชิ้นเราใช้เป็นไม้ไผ่ตัดได้ไหมคะยาย้
ได
อ๋อ
ใช่ เออคุณยายคะแล้วบายสีนี่แต่ละงานนี่เขาใช้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือน ถ้างานบวชก็ทำเป็นหัวนาคใส่
เป็นหัวนาคเหรอคะ
เป็นหัวนาค อันนี้งานแต่งงานมงคลก็
แล้ว
อุ้ยแต่หัวนาคนี่น่าจะทำยากใช่ไหมคะคุณยาย
อืม
มันยากมากไหมคะ
ก็ยากหน่อย
มันต้องประณีตมากๆเลยใช่ไหมคะ
อ๋อประณีตมาก
อ๋อ
อันนี้
อันนี้เขาอะไรนะคะเรียกว่าอะไรนะคะ
ๆแมงดาเขาเรียกแมงดานั่นเอาตัวนี้ใส่มันก็สวยอีก
แมงดา
อ๋อ แล้วก็เอาหมุดปักเหรอคะ
อืมปัก
ประณีตมาก เป็นงานที่ประณีตมากเหมือนกันนะคะเนี่ยบายศรีใช่ว่าจะทำง่ายเหมือนที่เราคิดนะคะแต่มัน
ใช่
มันดูเป็นอะไรที่ประณีตงดงาม
อืม
แบบฉบับไทยของเราจริงๆค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วนะคะคนที่จะทำบายสี
ใช่ค่ะ
โอ้ที่บ้านนี่ก็มียายนี่แหละทำ
เป็น
อืม
ทุกงานทุกงาน
ค่ะตอนนี้บายสีของพวกเรานะคะที่ร่วมเป็นกำลังใจช่วยคุณยายทำนะคะก็เป็นรูปเป็นร่างได้สวยสง่ามากๆเลยค่ะขณะคุณยายรีบทำนะคะเนี่ยยังสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพวกเราก็ต้องขอบคุณคุณยายนะคะที่เสียสละเวลามาสอนพวกเราทำบายสีในวันนี้
ใช่ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณยายขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยสิบนาทีไปแล้ว
ครูคะบายสีมาแล้วค่ะครู มาแล้วค่ะครูคะบายสีมาแล้วค่ะ
อืม ตรงเวลาดีนะ
นี่ค่ะบายสี
อืม ก็ใช้ได้อะแล้วพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าบายศรีเขาไว้ใช้ทำอะไร
รู้สิคะคุณครูก็ใช้ในงานแต่งงานบวชงานบวงสรวงต่างๆ หรือถ้าเกิดคุณครูนึกอยากจะแต่งงานเมื่อไหร่นะคะ ก็ใช้บริการของคุณยายได้เลยค่ะ รับรองว่าเลิศมากค่ะคุณครูค่ะ
ดีมาก เอาเป็นว่าภารกิจในวันนี้ฉันให้พวกเธอผ่าน
แล้วของรางวัลของเรานะคะครูของรางวัล
ไม่มีของรางวัลอะไร ฉันไม่มีให้พวกเธอหรอก
คุณครูคะไม่มีค่าบำเหน็จบำนาญกำนงกำนันให้พวกหนูเลยเหรอที่ตากลมตากแดดตากฝนโดนมดกงมดกัดแสบหมดเลยอะคุณครูไม่มีค่าคงค่าครีมให้พวกหนูเลยเหรอคะ
ของรางวัลค่ะครูคะ
โอ้ยครูครูเดี๋ยวรางวัลว้าว